ก็มีคนดู 6% ที่ติดตามผมแล้ว อีก 94% ยังไม่ได้ติดตามผม ฝากกดติดตามด้วยเพื่อผมมีกำลังใจให้ลงคลิปต่อๆไป
วันนี้ผมก็จะมาทำ 24 ชั่วโมงใน map KINGLEGACY แล้ว challenge ต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย มันจะมันและสนุกแค่ไหน ไปดูกัน เข้าในเกมแล้วก็วันนี้เป็นวันอะไรโคตรโชคดีได้เผ่าฉลามมา โคตรจะเท่ ของโคตรดี เดินไปเดินมาเห็นพ่อหนุ่มคนนี้ถือผลไม้ปีศาจนึกว่าของฟรีที่แท้ที่ส่งผล ก็มารับ quest ตีโจรสลัด ข้าม4ตัวได้เงิน100 EXP 150 ผมก็ไม่รอช้า เข้าไปวิ่งต่อยเลย เผลอแป๊บเดียว quest ก็เสร็จแล้ว เวลขึ้นปาไปเวล6เลย ผมก็จะอัพเป็นระยะประชิดเพราะผมใช้หมัด ที่เหลือก็อัพเป็นเลือด แล้วก็มีคนมาทิ้งผลปีศาจผมก็ไม่รีรอช้ากินเลย ดูไปดูมานี่ผลไรเนี่ย มันมีแค่หนึ่ง skill ที่แท้ก็เป็นผลอะไรเนี่ย ผลแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่าเนี่ย แล้วผมก็มารับ quest กับไอ้หมอนี่ บอกเลยไอ้โจรพวกนี้โคตรกาก แล้วผมก็มารับ quest นี้ต่อ เขาบอกว่าให้ตีบอสสโมกถ้าชนะมีโอกาสได้มีด ผมก็ไม่รอช้าอัพค่าพลังเป็นระยะประชิดให้หมดเลย สุดท้ายบอสนี้ก็ต้องตายอยู่ดี แต่ผมผิดหวังมากยังไม่ได้ดาบ ผมก็เริ่มท้อยังไม่ได้ดาบ สุดท้ายผมก็ได้ดาบ ของโคตรดี แล้วผมก็มารับ quest เวล30สุดท้ายบอสก็ตายอยู่ดี ผมก็ตีบอสไปเรื่อยๆ สุดท้ายบอสก็ drop ดาบให้ผม ดาบโคตรตึง ของโคตรดี ตอนนี้เวลผมก็56แล้ว ได้เวลาย้ายเกาะ ผมรับ quest ให้ตีตัวตลก6ตัว บอกเลยตัวตลกพวกนี้ตีโคตรแรง สุดท้ายผมก็ชนะ แล้วผมก็มารับ quest ตีบอสบาร์กี้ บอกเลยบอสบาร์กี้โคตรเกรียน บอกเลยดาบเขาโคตรดี ผมก็ตีไปเรื่อยๆ เก็บเวลถึง 100 แล้วก็ไปสุ่มผล ดูกันว่าได้ผลปีศาจอะไร ได้ผลโลเกียฟาร์มโคตรดี ไม่รอช้ากินเลย skill โคตรเท่ ผมก็มาฟาร์มบอกเลยไอ้บอทพวกนี้ตีผมไม่เข้าแล้ว มันจะช่วยได้ 100% เลย ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ แต่บอสก็ drop ขวานให้ผมโคตรสวย ของโคตรดี ตอนนี้เวลผมก็ 180 แล้ว ได้เวลาย้ายเกาะแล้วนะครับ ตัวอะไรอ่ะคนดูดำๆอ่ะ ตีโคตรแรงเลย ไม่ใช่เกาะนี้ไม่มีตัวดำๆหรอคนดู หรือว่ามันมีแล้ว ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะ ผมก็จะรับ quest ตีบอสในเกาะนี้นะครับ บอกเลยผมมา2คน ไม่กลัวหรอก ก็ตามเคยครับ แพ้ผมอยู่ดี จะไม่ได้แพ้ยังไงล่ะ ก็มา2คนนี่ ผมก็ตีไปเรื่อยๆ จนกว่าบอสจะ drop ดาบให้ผม ก็พูดไม่ทันไร ดาบก็ได้ละ พลังการตัดต่อ ดาบโคตรเท่ ของโคตรดี
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from
ตอนนี้เวลผมก็ 248 แล้ว ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ 251 ก็ได้เวลาไปย้ายเกาะ ผมก็ไม่รอช้าบินไปหาเกาะเลย ผมก็เดินสำรวจเกาะไปเรื่อยๆของผม แล้วก็มาเจอคนนี้ เขาเรียกผมเข้าไป ผมก็ไม่รอช้าไปคุยกับเขา เขาบอกว่าคุณสนใจขาดำซันจิไหม ราคา 150,000 ผมก็ไม่รอช้ากดซื้อไปเลย บอกเลยโคตรสวยของโคตรดี ผมก็หือของใหม่ ก็เข้าไปเตะพวกนี้ไป สุดท้ายผมก็เวล 300 ก็ได้รับ quest บอสขาดำ จะได้เงิน 5,000 เลย ผมก็ไม่รอช้า เข้าไปสู้กด skill ผมซ้ายให้หมดเลย บอกเลย บอสนี้ก็ไม่ได้เก่ง สุดท้ายผมก็ชนะ แล้วก็ตอนนี้เวลผมก็ 351 ก็รับ quest บอสในเกาะนี้ได้แล้ว ได้เงินประมาณ 6,000 บาท ผมก็ไม่รอช้าวิ่งไปสู้กับมันเลย มันก็มีผู้เล่นหนึ่งคนกำลังสู้อยู่ ผมก็กดใช้ skill ให้หมดเลย ไม่ทันไรผมก็ชนะแล้ว หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรก็ฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มอย่างเดียว ตอนนี้เวลผมก็ 400 ผมก็อยู่เกาะน้ำแข็งแล้ว ว่าจะได้เงินประมาณ 7,000 บาท ผมก็ไม่รอช้าไปรวมมอนมา แล้วก็ใช้ skill ผมใช้ skill ทุกอย่างที่ผมมี แล้วก็ผมก็ชนะ ก็จบไปแล้วนะครับ 24 ชั่วโมงใน KINGLEGACY EP 1 ถ้าชอบกดไลค์ อย่าดูอีกกดติดตาม ผมขอไลค์ 10 ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ Say hi.